ไปหาหมองกินมัน
แต่เพิ่นได้หยังมาจากบ้าน ยังมาได้ลูก
บุรีรัมย์จ้ะ
บุรีรัมย์อันนี้
นี่สิลาบปูนะจ้า
อ่าคุณแม่คือมีความเพียรพยายาม
โอ้ย
เพื่อที่ได้ <laughs> ป้าเนาะ บาดนี้เฮาแก่แล้วเหรอเฮาสิจะได้ล่ะคุณแม่บัดนี้
วันนี้กะเอิกมันเฮาก็สิตำจ้า
บ่โอ้เอิกมันเฮาก็สิตำ
จ้า
แต่ว่ามันปูนี่แยกไว้ต่างหาก
แยกไว้ต่างหากจ้า
อ้าว อ่า
อุ้ยอันนี้คือหลายแท้แกเอาให้นวลเบิดก่อนสิได้มั้ย
อ่าพวกสำหรับเอิกมันที่เฮาแกะเอามันเรียบร้อยแล้วก็สิ มาตำเพื่อที่
ตำ
เอากรองเอาน้ำมันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาความหอมความ
กองเอามัน
มันของมันยังสิอยู่ในนี้อยู่น่ะ
จ้า เนื้อมันก็มีอยู่หน่อยหนึ่งตอนเอิกมันจ้ะ
อ่า ครับมันก็สิกรองเอาครับผมเอาให้เพิ่นตำมาเรียบร้อยเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
จ้ะเฮาก็มาปั่นเอาได้จ้า
เอาจน เอาแต่น้ำบ่แม่
จ้ะ
อ๋อครับผมหลังจากที่เฮา
ร้อยแล้วก็เอามันใส่ไปจ้ะ
กรองเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าผมอ่ะเดี๋ยวเอาไปตั้งไฟบาดนี้
แล้วเราก็มาข้างไฟอ่อนๆ
เฮ้ยหอมเลยล่ะแม่
จ้ะ
มันหอมเด้อ เออออกกินปูเลยบาด
จนกว่ามันสิ แข็งๆพุ่นละจ้ะ
งู เอามาเคี่ยวอยู่นี่แหละครับผมเคี่ยวให้เพิ่น
จ้ะเคี่ยวให้มันแข
ให้เพิ่นกัน็เคี่ยนเขาก็ไปลาบ
งๆจ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย อันใจบ่สู้อีหลีเฮ็ดบ่ได้ดอกลาบอีกระปูนี่ นี่ก็แม่
ได้ที่ละจ้า
โอ้โห
เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเย็นก่อนจะค่อยมาปรุงจ้ะ จ้ามาปรุงได้เลย
ก็เรียบร้อยแล้วนะมา
อุ้ยแขนโจโก้ตัวละพ่อเอ้ย
โอ้ บ่ต้องเผ็ดหลายเด้อแม่เด้อ
ฮะ
กินแซ่บๆกันมื้อนี้แม่
บ่
เออ
ครอบครัว
ลาบคือทั่วไปละเครื่องปรุงก็แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะเอามา นี่หอมเหิมพริกโอ้มีลูกโดดพร้อม
ลูกโดดพร้อมพุ่นละแม่ค่ะ
โอ้ มา
ผงนัว
ผงนัวผงนัวเอาขาดไป
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกต้มแล้วครับผม
จ้า
เอา เอ
โอ
อ้
มาแขนโจโก้ดีแท้ล่ะ
เออ ข้ามเขาตุ้ยแล้วนะมันแบบ
จ้า
เอา ไป
พริกอีกจักหน่อยป่ะพ่อ
จักหน่อยจักหน่อย
แต่ว่าลูกโดดมันก็หลายแล้วล่ะว่า โอ้ ครั้งแรกเด้อยายนุ่งพยายามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำ
เอามา ทิมเลย
ป๊า
เป็นไง
ดมันสุดยอดเถอะเนาะบัดนี้เนาะแซ่บพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเด้อมากิน
มามื้อนี้ยายนงพากินลาบปูพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
โอ้ย พี่น้อง
เฮ็ดเป็นเมนูที่ยากที่สุดเพราะว่ายายนงก็ขายของ
แม่นบ่
ขายของไปนำเฮ็ดไปนำ
แม่น
<laughs> ว่าแตะวางก็ตำจอกๆแจ๊ก
บอกแต่ไงคันบ่มีเวลาที่อย่าเฮ็ดแผนขาด
ๆจ้าโอ้
เขาว่า
ยากคัก
พี่น้องผิดกันคันเราไม่ต้อนรับแขกอ่ะ
<laughs> สำหรับเป็ดต้อนรับพี่น้องล่ะ
เออ เออแม่น
มาได้อจ้ามามื้อนี้ลาบปูแซ่บๆนำกันครั้งแรกในชีวิตยายนง
เออ สำขัวเตาลาบเป็ดก็เจ้าว่าเดี๋ยว
มีมานาเฮ็ดเอาจนได้
มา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 กินน้ำกันพี่น้อง
อยากให้พี่ให้น้องได้มากินนำกันเด้แซ่
อืม อืม
บแซ่บ
อืม
ตอนซีนนี่สวย
อืม อืม
อ๊าด
สมคำเล่าหรือ
สมเฮ็ดยากพร้อม
อืม
<laughs>
อืม อืม
จำเอา
ว้ายฮ่ามีสองคนนั่นหรอ
<laughs>
อื
จำเอาเด้อพ่อ
ม
อืม
ทำไมสมัยกี้เพิ่นตีมือเอาเนาะ
<laughs> ผักก็เต็มถาด
อืม
<coughs>
เอา
อืม แซ่บสมเฮ็ดยาก
มันปูก็หลายหลาย อืม อืม
ลูกโดด ลูกโดดลูกไหลก็มีเด้อ
อืม เดี๋ยวนั่งไห้อยู่ป่ะ
<laughs>
อืม อืม อ่า กินข้างถนนครับผม รถเสียงดังหน่อยเด้อ อืม ไปเจอลูกโดดแล้วคุณแม่ น้ำตาแตกแล้ว
มื้อนี้หลังบ้านฝนลิ้น แล้วหน้าบ้านก็เสียงดังจักหน่อย อืม
ปูนี่แม่นปู อยู่ในกรุงเทพได้ครับปูจากบุรีรัมย์เนี่ยน้องเอามาฝาก อืม คัน บ่ลาบก็จะเป็นเทียกำลังใจเนาะ อุตส่าห์มาให้
เฮ็ดจนได้
อืม
เฮ็ดจนได้คลิปหนึ่ง ให้น้องเพิ่นดีใจ อืม
โอ้ย ตะกี้นะปูสองตัวก็กระปนทุลูกกิน
อืม อืม ส่วนเอา
อ่า กินโลด เด็กน้อยคือได้กินน้ำห้องบ่เป็นเนาะ อืม
อืม เมี่ยงเขาพ่อ
แม่น
อืม
เฮ็ดจอกหลอก มันตีมือเอาเด้
เมี่ยงเขา
ไปเฮ็ดจอกหลอกมันตีมือเอาเนาะ
อ่ะ <laughs>
ส่วนมากบ้านเฮาก็บ่ค่อยป่นหรอกครับผม ได้ปูมาเพราะมันเฮ็ดยาก อีกอย่างหนึ่ง เอ้ยบ่ค่อยเฮ็ดลาบมันจังซั่นอ่า
แม่น
บ่มีแต่ป่นกัน
มีแต่ปน ปนใส่ปลาปนใส่กบไปสั่น
ป่นก็ ใส่ขาใส่แขนพร้อมเด้
<laughs>
ใส่เบิดทั้งกระดอง มันอยู่ข้างล่าง น้ำใส่จิงลิง
อืม
อืม
ขอบคุณฝนฟ้าที่เป็นใจพ่อให้นางกินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ <coughs> คุยเอาแล้ว เริ่มอิ่มแล้วเริ่มคุยคำใหญ่เหรอ
คันมีเวลาก็ไปเฮ็ดกินอยู่ดอกครับผมคันบ่มีเวลาอย่าหาเฮ็ด เพราะมันใช้เวลาอีหลี แล้วก็ใช้เวลาปูหลายนะแม่เนาะ
จ้ะ
ปู ว่ามันสามโลแล้วได้เท่านี้แหละพี่น้อง
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย คุยเอาพ่อคุยเอา
อืมเขาก็เก็บไว้กินตัวกินบ่เบิดก็ได้ โอ้ ลูกโดด เอาเข้าตู้เย็นได้ไหม มื้อหน้า ลองหาปูทะเล ที่มีหนังมีเนื้อปูแล้วมาลาบลองเบิ่ง
โอ้ยหาว่า ปูทะเลมันออกหวานเลยพ่อ
นั่นแหละเอามาเห็นลาบคือบ้านเราเนาะ ปูก้อนนะ ที่จะเอามาผัดใส่ไข่น่ะ มาทอดใส่ไข่น่ะ ลองมาลาบลงบนที่ชื่อปูกันเฮาบ่ อืม
<laughs> หาเห็ด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ว่าแซ่บอีหลี พี่น้องอันเฮ็ดได้เนี่ยแซ่บ อืม มันมีแต่ความมันล้วนๆเลย
ยายน้องใส่แตะน้ำปลาแดกนัว
อืม อืม
บ่ได้ใส่น้ำปลา
คลุกข้าวเจ้าก็แซ่บได้แบบนี้
จ้ะ
อืม อืม มันปูกับเนื้อปูที่เขากรองมา
โอ้สูตรนี้ยายน้องก็ว่ามันแซ่บคักล่ะแต่ว่า ทางอื่นเขาเจ้าเสียจังไดเนาะ
อืม สูตรไปสูตรมัน
จ้ะ
อย่าว่ากัน
เด็ด เด็ดไปเด็ดมันเนาะ <laughs>
ว้า แซ่บพี่น้องแซ่บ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  โอ้ยถือลูกโดดยายน้องเอาตอมตอมตอมไป
สองสามมื้อนี่ยายน้องลุกขึ้นกินข้าวรอบดึกดีดี
ทำงานเมื่อยครับผม
จ้ะ
เมื่อยเขาก็กินได้ ออกกำลังกาย เอาละครับผมลาบปูเฮ็ดได้เบิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บๆนัวๆกัน นี่เป็น อีกเมนูหนึ่งเป็น
จ้ะ
วิธีแบบบ้านๆเฮาเนาะ แซ่บแบบบ้านๆเฮา
ถ้าไผ มีปูอยากเฮ็ดอยากกินคือยายน้องก็จัดการเบิ่งในคลิป เปิดเบิ่งได้เลยจ้ะ
แต่ บ่ลาบเผ็ด
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
เมื่อย
<laughs>
เออเอาละครับผมอยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับผม
จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเก่าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า